หลักความเชื่อคืออะไร และทำไมพระพุทธเจ้าจึงเน้นว่า อย่าเชื่อโดยง่าย ผ่านคำถามและคำตอบทั้ง 20 ข้อนี้ ข้อ 1 พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่อง อย่าเชื่อโดยง่ายไว้ในพระไตรปิฎก แล้วแท้จริงหลักความเชื่อที่พระองค์ทรงสอนคืออะไร พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เชื่อเพียงเพราะใครพูด แต่ทรงสอนให้ใช้ปัญญาไตร่ตรองพิจารณาด้วยตนเองก่อน หลักความเชื่อที่ถูกต้องตามพุทธศาสนา จึงไม่ใช่การหลับหูหลับตาเชื่อ แต่คือการกลั่นกรองด้วยเหตุผลและประสบการณ์ตรง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในกรามสูตรว่า อย่าเพิ่งเชื่อเพราะได้ยินกันมา อย่าเพิ่งเชื่อเพราะทำตามกันมา อย่าเพิ่งเชื่อเพราะเป็นคำสอนของครูบาอาจารย์ อย่าเพิ่งเชื่อเพราะเป็นคำเล่าลือทั่วไป แต่เมื่อใดเห็นว่าธรรมนี้ทำแล้วไม่เป็นโทษ เป็นประโยชน์ เมื่อนั้นจึงเชื่อและลงมือปฏิบัติ นี่คือหลักความเชื่อของผู้มีปัญญา ไม่ใช่เชื่อเพราะศรัทธาอย่างเดียว แต่ต้องประกอบด้วยวิจารณญาณ เพราะศรัทธาอย่างเดียวโดยไร้ปัญญา อาจนำไปสู่ความหลงผิด 2. การไม่เชื่ออะไรโดยง่าย จะทำให้ใจเราแข็งกระด้างหรือเปล่า หลายคนกลัวว่าถ้าไม่เชื่อใครง่ายๆ จะกลายเป็นคนเย็นชา หรือไม่เคารพครูบาอาจารย์ แต่พระพุทธเจ้าสอนว่า ความเชื่อที่ถูกต้องต้องมีปัญญาร่วมด้วย มิใช่เพื่อต่อต้านหรือดูหมิ่นใคร แต่เพื่อป้องกันตนจากการหลอกลวง และการเดินผิดทาง เหมือนเรากินข้าว เราก็ต้องดูก่อนว่าข้าวนั้นสะอาดไหม ไม่ใช่ใครยื่นอะไรมา ก็กินโดยไม่ดูหน้าดูหลัง เพราะความเชื่อผิดเพียงนิดเดียว อาจพาชีวิตหลงทางไปได้ทั้งชาติ ดังนั้นการไม่เชื่อง่าย ไม่ใช่ความแข็งกระด้าง แต่คือเกราะป้องกันใจ ที่พระพุทธเจ้ายกย่องว่าเป็นทางแห่งผู้รู้ 3. ความเชื่อผิดมีอันตรายอย่างไรในมุมมองพระพุทธเจ้า ความเชื่อผิดไม่เพียงแต่ทำให้เราเสียเวลา แต่ยังทำให้เราลงมือทำบาปโดยไม่รู้ตัว พระพุทธเจ้าตรัสว่าบุคคลผู้มีความเห็นผิดย่อมประกอบกรรมผิด และเมื่อกรรมผิดมากขึ้น ย่อมนำไปสู่ความทุกข์ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เช่น คนที่เชื่อว่าการฆ่าสัตว์แล้วถวายเทพเจ้าจะได้บุญ ก็อาจฆ่าเป็นพันชีวิตด้วยศรัทธาอันผิด หรือคนที่เชื่อว่าทำร้ายตนเองแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์ สุดท้ายกลับกลายเป็นกรรมหนักโดยไม่รู้ตัว ดังนั้น ความเชื่อผิดไม่ใช่แค่คิดผิด แต่คือชีวิตอาจพัง พระพุทธเจ้าจึงให้เราตรวจสอบทุกความเชื่อด้วยสติและปัญญาก่อนเสมอ 4. แล้วอะไรคือเกณฑ์การพิจารณาความเชื่อแบบพุทธแท้ หลักการพิจารณาแบบพุทธนั้นง่าย แต่ลึก พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่า สิ่งใดเมื่อทำแล้วเป็นไปเพื่อความโลภ โทสะ โมหะ ให้รู้ว่าสิ่งนั้นไม่ใช่ทางแห่งธรรม สิ่งใดเมื่อทำแล้วทำให้ใจบริสุทธิ์ เบิกบาน สงบ เย็น เป็นไปเพื่อการดับทุกข์ ให้รู้ว่าสิ่งนั้นคือธรรมอันควรเชื่อและควรปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นคำสอนจากใคร ไม่ว่าจะน่าเชื่อแค่ไหน หากส่งผลให้ใจรุ่มร้อน โลภ โกรธ หลง พระพุทธเจ้าสอนให้วางไว้ก่อน อย่ารีบเชื่อ แต่ถ้าสิ่งใดแม้นเป็นคำพูดธรรมดา แต่เมื่อฟังแล้วใจสงบ เย็น มีเมตตา มีสติ สิ่งนั้นคือเมล็ดพันธุ์แห่งธรรมที่ควรน้อมนำ 5. เราจะรู้ได้อย่างไรว่าความเชื่อที่เรามีอยู่คือความเชื่อที่ถูก ให้ดูผลของความเชื่อนั้นในชีวิตจริง พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เชื่ออย่างงมงาย แต่ให้ทดลองสังเกตและตื่นรู้ ถามตัวเองว่าความเชื่อนี้ทำให้เราเบียดเบียนใครไหม ความเชื่อนี้ทำให้เรายึดติดไหม ความเชื่อนี้นำไปสู่ความโลภ ความกลัว หรือความเย็นใจ ความเชื่อที่ดีต้องนำเราไปสู่ความสงบ ความเชื่อที่จริงต้องพาเราเข้าใกล้ความพ้นทุกข์ ในพระไตรปิฎกพระองค์ย้ำว่า ศรัทธาแท้ต้องประกอบด้วยปัญญา มิใช่ศรัทธานำไปสู่ความลุ่มหลง อังคุตตรนิกายปัญจกนิบาต 6. ทำไมพระพุทธเจ้าถึงไม่ให้เชื่อเพียงเพราะได้ยินกันต่อๆมา อ้าว เคยไหมครับ ที่เราเชื่ออะไรบางอย่างแค่เพราะเขาบอกต่อๆกันมา เหมือนสูตรอาหารที่คนบอกว่าโบราณว่าไว้ หรือพิธีกรรมบางอย่างที่เขาทำกันมาแต่โบร่ำโบราณ แต่พระพุทธเจ้าไม่ทรงเห็นด้วยกับสิ่งนั้นนะครับ เพราะคำว่าสืบต่อกันมา ไม่ได้หมายความว่าถูกต้องเสมอไป พระองค์จึงตรัสไว้ในกาลามสูตรว่า อย่าเพิ่งเชื่อเพราะได้ยินสืบๆกันมา หรือแม้แต่จะเป็นมรดกแห่งความเชื่อของวงศ์ตระกูล เพราะความจริงคือสิ่งที่ต้องพิจารณา ไม่ใช่แค่เล่ากันมา แล้วเราหลับหูหลับตาเชื่อ 7 ถ้าเราเชื่อเพราะครูบาอาจารย์บอกจะผิดไหม ใครๆก็เคารพครูบาอาจารย์จริงไหมครับ แต่ถึงอย่างนั้นพระพุทธเจ้าก็ยังเตือนว่า อย่าเพิ่งเชื่อเพราะเป็นคำกล่าวของครูอาจารย์ โอ้โห ฟังดูแล้วอาจรู้สึกขัดใจนิดนึงใช่ไหมครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าท่านไม่ให้เคารพครูนะ ท่านหมายความว่าอย่าให้ความเคารพนั้นกลายเป็นม่านบังตา จนไม่กล้าคิด ไม่กล้าถาม ไม่กล้าพิจารณาด้วยปัญญาของตนเอง ครูที่ดีจะไม่อยากให้เราหลงเชื่ออย่างงมงาย แต่จะอยากให้เราตื่นรู้ กล้าถาม และเดินด้วยตนเองตามแสงธรรม 8 แล้วถ้าเป็นพระไตรปิฎกเองล่ะ เชื่อได้เลยไหม คำถามนี้เด็ดมากครับ เพราะแม้แต่พระไตรปิฎกเอง พระพุทธเจ้าก็ยังไม่เคยตรัสว่าให้เชื่อเพราะเป็นคำของพระองค์เลยนะครับ ในพระสูตร พระองค์มักตรัสว่า เธอทั้งหลายจงมาดูเถิด ไม่ใช่จงมาศรัทธาเถิด นี่คือความยิ่งใหญ่ของพระพุทธศาสนา ที่เปิดพื้นที่ให้สติและปัญญาทำงาน แม้แต่พระธรรมคำสอนก็ยังต้องตรวจสอบ ทดลอง และลงมือปฏิบัติเพื่อเห็นผลจริง ถึงจะเรียกว่าเชื่อด้วยใจที่มีปัญญา ไม่ใช่ใจที่ล่องลอยไปตามเสียงคนอื่น 9 ความเชื่อแบบไหนที่พระพุทธเจ้ายอมรับว่าควรเชื่อ ถ้าถามแบบนี้ พระพุทธเจ้าจะตอบทันทีว่า เชื่อเพราะรู้ด้วยตนเองแล้ว เชื่อเพราะเห็นผลแห่งกรรมแล้ว เชื่อเพราะเป็นประโยชน์ไม่เบียดเบียน อย่างในกาลามสูตร พระองค์ตรัสชัดเลยครับว่า เมื่อใดสิ่งใดถูกพิจารณาแล้วด้วยปัญญาว่าเป็นกุศล เป็นประโยชน์ ไม่มีโทษ ทำแล้วจิตผ่องใส เมื่อนั้นควรเชื่อหรือควรปฏิบัติ เชื่อแบบนี้ล่ะครับ คือการเชื่อที่ไม่ใช่หลง แต่เป็นศรัทธาที่ตั้งอยู่บนฐานของปัญญา 10 ถ้าเราไม่เชื่ออะไรเลยจะผิดไหม งั้นถ้าเราฟังธรรมแล้วยังไม่เชื่อทันที เราจะผิดไหม ไม่ผิดเลยครับ พระพุทธเจ้าไม่เคยตำหนิคนที่ยังไม่เชื่อ พระองค์แค่ขอว่าอย่าด่วนปฏิเสธ แต่อย่าด่วนรับเชื่อด้วย พระองค์สอนให้เปิดใจอย่างมีสติ ไม่หลงตาม แต่ก็ไม่ปิดกั้น ให้ใช้การฟัง การสังเกต และการลงมือปฏิบัติ แล้วผลที่เกิดขึ้นจะเป็นคำตอบให้เราเอง เพราะพระธรรมไม่เร่งให้ใครเชื่อ แต่รอให้ทุกคนเข้าใจอย่างแท้จริงด้วยหัวใจของตนเองครับ 11 ถ้าเราไม่เชื่ออะไรเลย จะถือว่าเป็นการพ้นจากความหลงหรือไม่ แม้นการไม่เชื่ออะไรเลย จะดูเหมือนปลอดภัยจากการถูกหลอก แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงสอนให้ปฏิเสธทุกสิ่ง แต่ทรงสอนให้ใช้ปัญญาไตร่ตรอง คือไม่ด่วนเชื่อ แต่ก็ไม่ด่วนปฏิเสธ เพราะความไม่เชื่อทุกอย่างก็เป็นความเชื่ออีกรูปแบบหนึ่ง และอาจกลายเป็นความยึดติดในความสงสัย จนไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย ดังนั้นทางสายกลางคือให้เปิดใจ แต่ไม่ปล่อยใจให้ไหลไปโดยไร้การพิจารณา พระองค์ตรัสไว้ในกาลามสูตรว่า อย่าเพิ่งเชื่อเพียงเพราะตนเองเคยเชื่อ หรือใครๆก็เชื่อ แต่ให้พิจารณาด้วยการลงมือปฏิบัติ และเห็นผลจริงด้วยตนเอง 12 ทำไมบางคนถึงเชื่อสิ่งผิดโดยไม่รู้ตัว ทั้งที่มีความรู้ เพราะความรู้ไม่เท่ากับความเข้าใจ บางครั้งคนเรารู้เยอะ แต่ไม่เคยถามตัวเองว่าสิ่งที่รู้นั้นจริงหรือไม่ และดีงามหรือเปล่า พระพุทธเจ้าตรัสว่า แม้นมีปัญญา แต่หากถูกครอบงำด้วยโลภะ โทสะ โมหะ ก็อาจนำความรู้ไปใช้ในทางผิดได้ จึงไม่พอแค่รู้ แต่มีสติคอยเตือน และหิริโอตตัปปะคอยห้าม ห้ามนักปราชญ์ถือคบเพลิงเดินกลางป่า ถ้าขาดสติไฟที่ถืออยู่ก็เผาตัวเองได้ 13 แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่า สิ่งไหนควรเชื่อ และสิ่งไหนควรสงสัย หลักที่พระพุทธเจ้าทรงสอนชัดมากในกาลามสูตรคือ ไม่เชื่อเพราะเล่าลือ ไม่เชื่อเพราะตำรา ไม่เชื่อเพราะครูบาอาจารย์พูด ไม่เชื่อเพราะมีเหตุผลดีจนเหมือนจะจริง แต่ให้เชื่อเมื่อพิจารณาแล้วว่า สิ่งนั้นไม่เบียดเบียนตน ไม่เบียดเบียนผู้อื่น และเมื่อทำแล้ว จิตใจสงบเย็น ผ่องใส ไม่ทุกข์ พระองค์ไม่ได้ห้ามเชื่อ แต่ทรงให้เชื่ออย่างมีปัญญา และไม่ลืมทดลองในชีวิตจริงด้วยตนเอง 14 แล้วถ้าเราศึกษาธรรมะจากหลายแห่งจะทำให้สับสนไหม เป็นคำถามที่ดีมาก บางคนอ่านมาก ฟังมาก จนไม่รู้จะเดินตามแนวไหน พระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่า ไม่ว่าเราศึกษาธรรมจากที่ใด ให้กลับมาดูว่าสิ่งนั้นช่วยให้เราละความโลภไหม ช่วยให้เราลดความโกรธไหม ช่วยให้เราไม่หลงในความไม่จริงไหม หากใช่ แม้ธรรมะนั้นไม่ใช่คำจากพระโอษฐ์โดยตรง แต่ก็เป็นธรรมะที่ตรงกับทางหลุดพ้น จงใช้ใจตรึกตรองอย่างสุขุม และเลือกเดินบนเส้นทางที่ทำให้เราหลุดพ้นจากทุกข์จริง 15 ความเชื่อในกรรมและผลของกรรมสำคัญอย่างไร ในการไม่หลงเชื่อผิด เพราะกรรมคือเครื่องกำหนดชีวิตที่แท้จริง ถ้าเราไม่เชื่อในกรรม เราจะถูกหลอกให้เชื่อว่าโชคชะตาอยู่ที่ใครจะกำหนด ไม่ใช่เราที่กระทำเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรม ทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วย่อมได้รับผลแห่งกรรมชั่วนั้น เมื่อเชื่อในกฎแห่งกรรม เราจะไม่หลงไปตามคนที่สัญญาว่าทำแค่นี้จะได้บุญ หรือทำสิ่งนั้นแล้วชีวิตจะดีทันตา แต่เราจะรู้ว่าสิ่งที่เราทำลงไปทุกวัน คือเหตุแห่งผลที่จะเกิดในวันหน้า การเชื่อในกรรมจึงเป็นหลักความเชื่อที่ไม่งมงาย แต่เป็นความรับผิดชอบในชีวิตของตนเอง 16 ถ้าผู้นำทางจิตวิญญาณบางคนพูดได้ไพเราะ มีอิทธิพล ทำให้รู้สึกเลื่อมใส เราจะเชื่อได้หรือไม่ พระพุทธเจ้าตรัสตอบ อย่าเพิ่งเชื่อเพียงเพราะวาจาเขาไพเราะ หรือเขามีบารมีอำนาจในหมู่ชน พึงพิจารณาว่าสิ่งที่เขาสอนสอดคล้องกับหลักธรรมที่นำไปสู่การลดกิเลสไหม หรือกลับเพิ่มความหลง ความยึดติด ถ้าสิ่งที่สอนพาให้เราหยุดคิด พิจารณาเห็นโทษในกิเลส นั่นจึงควรศึกษา เหมือนเลือกครูที่พาเราข้ามน้ำ มิใช่แค่คนที่ร้องเพลงข้ามฝั่ง 17 การอ้างว่าสิ่งนี้พระเจ้าดลใจ หรือสิ่งนี้เทวดาบอกมา พอจะเชื่อถือได้หรือไม่ พระพุทธเจ้าตรัสตอบ อย่าเพิ่งเชื่อ เพราะเชื่อว่ามีเทพพรหมดลใจ แม้นว่าเขาอ้างว่าเป็นเสียงจากสวรรค์ แต่หากเนื้อหานั้นตรงข้ามกับหลักธรรม หรือส่งเสริมให้ยึดติดในอำนาจพิเศษมากกว่าการเพียรตน พึงละวางความเชื่อนั้นไว้ก่อน พระองค์ทรงชี้ว่าทางสว่างอยู่ที่สติ มิใช่เสียงที่ไม่มีผู้ตรวจสอบได้ 18 ถ้าเราเห็นนิมิต เห็นนิมิตร้ายหรือดีในความฝัน ควรเชื่อตามนั้นไหม พระพุทธเจ้าตรัสตอบ อย่าเพิ่งเชื่อ เพราะอิงจากความฝัน หรือนิมิตอันเกิดจากจิต ซึ่งมักปรุงแต่งโดยอารมณ์และความกังวลที่สั่งสมไว้ แม้นฝันจะดูศักดิ์สิทธิ์หรือแม่นยำ แต่ความจริงของชีวิตอยู่ที่การกระทำ มิใช่เสียงลี้ลับในความหลับตา ความฝันอาจเตือนใจ แต่ไม่ควรให้ความฝันชี้ทางกรรม 19 ถ้ามีผู้บอกว่าคนนี้บรรลุธรรมแล้ว หรือผู้นั้นเป็นอรหันต์ เราควรเชื่อหรือไม่ พระพุทธเจ้าตรัสตอบ อย่าเพิ่งเชื่อ แม้นเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นพระอรหันต์ เพราะความเป็นอรหันต์ไม่อาจพิสูจน์ได้ด้วยชื่อเสียง หรือการแสดงอิทธิฤทธิ์ พระองค์ตรัสว่า ดูที่ความดับของกิเลสในใจเขา ดูว่าเขายังยึดมั่นในตัวตนหรือไม่ และที่สำคัญที่สุด เราควรหันกลับมาดูตนเองว่า เราปฏิบัติเพื่อพ้นกิเลสบ้างหรือยัง 20 ถ้าแม้นหลักคำสอนของพระองค์เอง พระองค์ก็ยังไม่ให้เชื่อล่วงหน้า แล้วควรทำอย่างไรกับคำสอนนั้น พระพุทธเจ้าตรัสตอบ จงฟัง แต่จงฟังอย่างมีสติ ฟังแล้วคิด คิดแล้วพิจารณา พิจารณาแล้วทดลองปฏิบัติ หากเมื่อปฏิบัติแล้ว เห็นว่าเป็นทางที่นำความสงบมาให้ เห็นว่าทำให้ลดโลภะ โทสะ โมหะ เห็นว่าทำให้ชีวิตเบา ใจเบา จงยึดคำสอนนั้นไว้ ไม่ใช่ด้วยศรัทธาล้วนๆ แต่ด้วยปัญญาอันพิจารณาแล้ว สรุปธรรมทั้ง 20 ข้อที่พระพุทธองค์ทรงตอบไว้อย่างลึกซึ้ง คือเข็มทิศแห่งอัปปมาทะ คือความไม่ประมาทในศรัทธา พระองค์ไม่ได้ตรัสให้เราหยุดเชื่อ แต่ให้เราเชื่อด้วยปัญญา เพราะศรัทธาที่ไม่มีปัญญาย่อมนำสู่ความหลง แต่ศรัทธาที่กลั่นกรองด้วยสติปัญญาย่อมนำสู่มรรคา อันเป็นทางแห่งความหลุดพ้น และทั้งหมดนี้ไม่ใช่คำตอบจากพระพุทธเจ้าในอดีต แต่คือคำเตือนที่ยังสดใหม่สำหรับใจที่กำลังแสวงหาแสงแห่งธรรม หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ต่อให้คนที่คุณรัก เพื่อชวนกันมาใช้ธรรมะในการใช้ชีวิต ขอทุกท่านมีสติ มีปัญญา และเดินทางธรรมอย่างมั่นคง แล้วจะเข้าถึงนิพพานได้ในสักวันหนึ่ง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สาธุ